วัสดีสวีดัตนะครับ พบกับ O Shooter Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Garry's Mod 11 นะครับ แล้วก็จะมา สอนวิธีการใช้ อุปกรณ์ของ Garry's Mod เบื้องต้นนะฮะ ก็ สอนกันคร่าวๆไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ ออกไปเรื่อยๆ นานชิเป้งนะฮะ นานชิเป้ง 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 โอเค นานชิเป้ง ไกลแล้ว นะเริ่มมาก็ช้าเลย โอเค เอ้า เริ่มมาก็ กระตุกมาเลยนิดเลยหน่อยนะฮะ ก็ผมจะสอนเริ่มต้นเลยนะครับ ก็เริ่มต้นอย่างแรกเนี่ยครับ เรากดปุ่ม C เพื่อไอ้นั่นนะครับ เปลี่ยนสกินตัวได้นะครับ นะ แล้วก็เลือก ตัวที่เราต้องการนะครับ นะครับนี่ครับ มีเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ ก็ มีอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็เลือกตามใจชอบเลยครับ มีอะไรเนี่ย พวกนี้ครับ โอเค ไอรอนแมนมาจากไหน ก็มีหลายตัวให้เลือกนะฮะ แล้วแต่ว่า ใครจะอยากเลือกอันไหนนะ ผมเลือกอันนี้ด้วยกันนะครับ พอเลือกได้แล้วเราก็ปิดนะครับ ปิดเสร็จนะฮะ ก็ ฆ่าตัวเองตายนะครับ โอ้ชอบต้ม แล้วก็จะเป็นตัวใหม่และ ผมจะ ทดสอบวิธีการให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่เก้าอี้มาหนึ่งอันนะครับ เวลากดที่เมนูกด Q ค้างไว้นะครับ ก็จะเป็น แบบว่ายานพาหนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เราใช้เอา แล้วก็กด Control นะครับ มันก็จะเห็นหน้าตัวเองครับ เนี่ยครับ คือว่าเราเปลี่ยนตัวแล้วครับ วิธีจับก็คือ คลิกนะครับปุ๊บ แล้วก็กด E ครับ กด E คือการหมุนอย่างนี้ครับ ก็กด E ก็เป็นการหมุนแบบว่าไม่ต้องเคลื่อนที่นะครับ พอกดปล่อยกด E ครับ จุ๊บก็เป็นหมุนเลยครับ แล้วก็จะ กดอีกทีนึงก็คลิกซ้ายครับ ชุบ นะครับ มันจะค้างออกมากดมันจะคลายเลยนะครับ ก็โยนแม่งทิ้งก่อนนะครับ ก็แบบว่ามันก็จะเล่นสนุกได้แบบหลายอย่างอยู่นะครับ จะมีพวกคา มีพวก ที่นั่งที่นอน ผมแนะนำ ถ้ากินเกรียนก็อันนี้ครับ ชุบโอ้โห ชิชนี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ ผมแนะนำเก้าอี้นี้ดีกว่าถ้าจะเล่นยิงเกียร์นะฮะแล้วก็เสกลูกโป่งออกมานะครับ คลิกซ้ายคลิกขวา คลิกซ้ายคือการ ลูกโป่งคลิกขวาไม่มีเชือกนะครับ ชุบเอา เฮ้ย นะครับเอาใหม่เอาใหม่ โอเค อ้าวลูกโป่งไม่ออก นะฮะช่างมันฮะ เรามาทำอย่างอื่นดีกว่า นี่คือว่าปรับพวกปรับ เวลาคุณจะถ่ายหนังถ่ายวิดีโอก็ใช้ปรับ frame rate นี้ครับ ใช้นี่ปรับ frame rate นะครับตรงนี้ แล้วก็แบบว่าอันนี้ทำภาพแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็เป็นว่าเราถ่ายรูปครับอย่างนี้ครับ นะครับแล้วก็จะมีกล้องแบบนี้ครับ นะครับ แล้วก็จะได้รูปรูปหนึ่งนะครับ แล้วก็วิธีโปสเตอร์พวกตัวละครนะแต่ผมก็จะมาสอนกันในวันนี้เลยนะครับ ก็ PC ก็เสกในนี้ครับ ก็นี่เป็นพวก PC ที่เป็นฝ่ายดีนะครับแล้วก็ ฆ่ามันได้แบบง่ายๆนะครับ เอาเชี่ย เรีย อ้าวกว่าจะตายนะมุมหัวหลายรอบนะเวอร์ชิเป่งเลย โอเคช่างมันฮะ แล้วก็จะมาโพสสอนกัน โพสพวก ตัวละครต่างๆนานา เอาเสกไอ้บ้านเนี่ยมาครับเอา แล้วก็เป็นครับผมหาเสกตัวละครกันครับโอเค เอาไอ้นี่นะครับเอา โอเค เอาไอ้ บัก เอาไอ้บ้านนี่ออกมาครับผิดอัน โอเคเอามันยกขึ้นมาฮะ กดก็ที่ผมสอนฮะ กด E คือการ เชี่ยกดผิด นี่กดที่หัวมันชุบ หันมาชุบ ชุบแล้วก็ กด คลิกซ้าย คลิกซ้าย โอเคผมจะสอนวิธี โปสเตอร์ต่างๆของ โมเดลนะฮะ ก็ อะไรนะโพส นี่ป่ะ โอเคว่าตามองฮะผมก็ให้ตาเขามองไปที่เอา มองไปที่ไข่ทีตาเหลือกเลย นะฮะช่างแม่งฮะแล้วก็ โปสเตอร์ ไอเนี่ยเอาหน้าโปสเตอร์ face นะฮะกด C นะฮะเพื่อเป็นเมนูนะฮะ แล้วก็เลือกให้หน้าแม่งเป็นไงก็ได้นะฮะตามใจเรา โอ้โห ใครจะโปสเตอร์กับมึงอย่างนี้ฮะ ก็ ปึ๊บ happy อ๋อดู happy ของแม่งนะฮะ แล้วก็ อะไรเนี่ย ดูหน้ามันแต่ละอันนะครับแล้วแต่ เราชอบนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงครับ ต่อไปก็เป็นโปสเตอร์ finger ฮะก็คือพวกนิ้วมืออะไรเงี้ยครับ นะครับแล้วก็ทำ ชึบ ชึบ ชึบชึบ เอ้า อ๋อ เพราะ ว่าตัวรุ่นเก่านะฮะจะขยับไม่ได้นะฮะ ผมจะสาธิตอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ขอเป็นไอตัวนี้ โอเค โอเคแล้วก็ชุบ ผมก็จะให้มันลากขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อให้ผู้ชมเห็น ว่ามันโพสมือกันยังไง ชึบชึบชึบ กด C ครับเพื่อเป็นเมนูอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ ชึบ นะนี่ก็คือตัวละครแบบว่ารุ่นใหม่ๆนะฮะ จะขยับได้นะฮะก็เป็น ฟักไว้แล้วกันนะฮะ ชึบหย่อนี่นะฮะ แล้วก็ จะมาสอน โพสอีกแบบหนึ่งครับอันนี้ครับโพสอะไรของแม่งไม่รู้ฮะแล้วก็ ตัวก็ใหญ่เล็กลงใหญ่ขึ้นครับ คลิกซ้ายก็ใหญ่ขึ้นนะครับ คลิกขวาก็เล็กลงนะฮะผมก็ให้มัน หุ่นเพียวๆนะฮะ หุ่นเพียวๆฮะอ๋อหอ เวิร์ด รีบอ่ะ โปลิโอแดกแล้วฮะอย่างนี้ แล้วก็ ผมก็จะโพสหัวมันใหญ่ขึ้นมาหน่อย โอเคไอ้นี้มันโอ้ย ชึบ กระเป๋าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนิดนึง ก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็ มาสอนอีก ประเภทหนึ่งก็พวก PC เลยช่างแม่งฮะให้มันถืออะไรก็ประมาณนี้ ผมก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เพิ่งมาเริ่มเล่น อาวุธ แต่ละชนิดก็ ลองเสกตัวละคร PC มาสิ เชี่ยเอาไปเลย ฮัลโหล แล้วก็ผมก็ จะมาทดสอบอาวุธ มึงมาบังกูทำไม หลับซะ หลับไปซะ โอเค นี่ก็คือพวก วิธีการโหลดแมป ต่างๆของพวกแม่งนะฮะ ก็ โหลดก็กดโหลดตรงนี้นะครับผมยังไม่สาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็เวลาเราจะกดตัวเสริมนะครับ เวลาเราจะโหลดพวกแมป texture pack ตัวหุ่นยนต์ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ยานพาหนะ มีคนอัพมาแล้วครับ มีคนอัพยานพาหนะมาครับ เที่ยวยังไม่เห็นเลยครับโอ้ ก็ เลือกโหลดกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะหาโหลดกัน ก็จะสาธิต ไหนดีวะ อันไหนดีแม่เอามอไซค์กันจะโหลดเร็วๆครับมีแค่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มันโหลดพวก เอ้า ดู NPC ครับ NPC ดูแม่ง น่าโหลดเนาะ นะ แต่ละอันมึงอัพทำพี่มึงเหรอฮะ ดูแต่ละอย่างครับมันอัพทำพี่มันเหรอครับดูครับ มันอัพหาพี่มันครับแต่ดูแต่ละอย่างครับแม่งน่าอัพไหมเนี่ย แล้วก็ อย่าเพิ่งไปวุ่นวายกับมันเลยครับแล้วก็มาดูอย่างอื่นก่อนพวกโหลดแมปก็แผนที่อย่างนี้ครับ นะผมจะสอนเนี่ยคือ แบบว่าอันเนี้ย อันนี้คือว่าเปลี่ยนภาษาต่างๆฮะ อันนี้ก็ ช่างแม่งอันนี้ก็เป็นโหมดเกมนะนี่คือโหมดค้นหาโหมดสร้างและโหมดชื่ออะไรไม่ของแม่งไม่รู้ครับ นี่ก็ นี่ก็เป็นตระกูลแมปนะฮะ ก็มันก็จะมีหลายแมปในเกมอื่นเหมือนกันนะเช่นมันจะมีเกมอื่นเป็นแบบนี้ครับ เช่นเนี่ย อะไรเนี่ย Sniper Elite Nazi Zombie Army นะฮะก็ ไม่แตกต่างกันในยานพาหนะอุปกรณ์อาวุธต่างๆนะ ก็ ผมก็ อันนี้ อาวุธ เอาดูดิอาวุธมีอะไรบ้างครับ ก็ มีแต่ละอย่างก็ ไม่ค่อยน่าโหลดเท่าไหร่เลย ผมหา NPC โหลดนะครับ <coughs> นี่มึงตัวอะไรโหลดหาพี่ มึงอัพมาหาพี่มึงเหรอฮะ นะครับ ดูแต่ละอย่างน่าโหลดมากเลยฮะ ดูดิ น่าโหลดชิบหายผมไม่อยากจะโหลดสักอันหนึ่งเลยดูดิ ความอัปรีที่แม่งลง แต่ละอย่าง มีให้กูโหลดไหม แล้วเนี่ยมันใส่ชุดสูทโหลดทำเพื่ออะไร นะครับก็มีตัวเฮียอะไรเยอะแยะ มีพวกเนี้ย ก็ เลือกตามใจเอาเองนะครับแต่ผมก็หาโหลดแต่ผมไม่รู้จะโหลดอะไรดี อะไรเนี้ยก็โหลดนิดนึง โอเคนี่ก็ผมก็โหลดไปแล้วนะครับมาครับก็ ติดตั้งดู นี่ก็เป็นพวก NPC นะฮะ ผมมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า โอเค รถที่ผมโหลดไปเมื่อกี้กด Q นะฮะยานพาหนะ ไอ้เหี้ย ไม่ก็ไม่มียานพาหนะให้กูอีก ก็สำหรับวันนี้ โอชูเตอร์เกมเมอร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับ